สิบสามวิชสูตรว่าได้เรื่องไตรเพศข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเสด็จจาริกไปในแคว้นโคศลพร้อมด้วยพิสุสงหมู่ใหญ่ประมาณห้าร้อยรูปเสด็จถึงหมู่บ้านพราม์ของชาวโกศลชื่อมนาัสากาตะประทับอยู่ณอัมพวันใกล้ฝัง่งแม่น้ำอิจารวดีด้านเหนือหมู่บ้านมณาาาัสสัต กตะในสมัยนั้นในหมู่บ้านมณะสากตะมีพรามหาศาลผู้มีชื่อเสียงมาพักอศาศัยอยู่หลายคนคือจังกีพรามตารุขพรามโปขรสาติพรามชานุโสนิพรามโตทยพรามแล้วก็ยังมีพรหมหาศาลผู้มีชื่อเสียงคนอื่นๆอีกครั้งนั้นวาเสรษฐมานพ กับพารัตวาชะมานกไปเดินเล่นสนทนากันในเรื่องทางและไม่ใช่ทางเวสถามานกกล่าวอย่างนี้ว่าทางที่โปกครสาสติพรามบอกไว้นั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออกนำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกันกับพระพรหมได้ ฝ่ายภารัตวาชา,านพกล่าวอย่างนี้ว่าทางที่ตารุขพรามบอกไว้นั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออกนำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้ว่าเสรษฐา,านพไม่อาจที่จะให้พารัตวาชามานพยินยอมได้ฝ่ายพารัตวาชา,านพ ก็ไม่อาจให้วาเสรษฐมานพยินยอมได้เช่นกันวาเสรษามานพจึงบอกพารัตวาชามานพว่าภารัตวาชะก็พระสมณโคดมพระองค์นี้เป็นสักยบะบุตรผนวดแล้วจากสักยะกระกูลประทับอยู่ในอัมพวันใกล้ฝั่งแม่น้ําอเจรวดีด้านเหนือหมู่บ้านมณสากตะท่านพระโคดมนั้น มีกิติศัพท์อันงามขจรไปอย่างนี้ว่าแม้เพราะเหตุนี้พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นเป็นพระอารหันตรัสรู้ด้วยพระองค์เองโดยชอบเป็นพระผู้มีพระภาคพระรัตวาชะมาเถิดพวกเราไปเข้าเฝ้าพระสมณโคดมด้วยกันทูลถามเรื่องนี้แล้วทรงจำข้อความตามที่พระสมณโคดมตรัสตอบแก่พวกเรา ภารัตวาชามานพรับคำของวาเสตมานพแล้วว่าได้เรื่องทางและไม่ใช่ทางวาเสฐมานพและภารัตวาชามานพเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทักสนทนากับพระผู้มีพระภาคพอคุ้เคยดีแล้ว นั่งลงณที่สมควรว่าเสร็ถามนพได้ทูลถามว่าท่านพระโคโดมขอประทานวาโรกาสเถิดเมื่อข้าพระองค์ทั้งสองไปเดินเล่นได้สนทนากันเรื่องทางและไม่ใช่ทางข้าพระองค์กล่าวอย่างนี้ว่าทางที่โปกคระสาติปรางบอกไว้นั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนําออก นำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้พระรัตวาจ้านพนกกลับกล่าวอย่างนี้ว่าทางที่ตารุขพรามบอกไว้เท่านั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออกนำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้ท่านพระโคโดมงในเรื่องนี้ยังมีการถือผิดกัน กล่าวผิดกันกล่าวต่างกันอยู่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าว่าเสษฐะเธอกล่าวอย่างนี้ว่าทางที่ปุกคารสาติพรามบอกไว้เท่านั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออกนำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกันกับพระพรหมได้พระรัตวาชามานกกล่าวอย่างนี้ว่า ทางที่ตารคพรามบอกไว้เท่านั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออกนำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกันกับพระพรหมได้พวกเธอถือผิดกันในเรื่องไหนกล่าวผิดกันในเรื่องไหนกล่าวต่างกันในเรื่องไหนว่าเศรษฐมนบกราบทูลว่าในเรื่องทางและไม่ใช่ทางท่านพระโพดม พวกพรา์ทั้งหลายคือพวกอัธริยะพรามพวกติดติริยะพรามพวกชั้นโทกพรามพวกภวะหาริชพรามมันหยัดทางไว้ต่างกันก็จริงถึงกระนั้นถึงกระนั้นทางทั้งโปวงก็ล้วนเป็นทางนำออกนำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรมได้ เปรียบเหมือนในที่ใกล้หมู่บ้านหรือนิคมถึงจะมีทางอยู่หลายเส้นทางก็จริงถึงกรณนั้นทุกเส้นทางก็มาบรรจบกันที่กลางหมู่บ้านนั่นเองฉันใดพวกพราหม์ทั้งหลายคือพวกอัธริยพรามณ์พวกติต,ตริยพรามพวกฉันโทกพราหมณ์พวกภวหาริชพราหมณ์บัญญัิทางไว้ต่างกันก็จริง ถึงกระนั้นทางทั้งปวงก็ล้วนเป็นทางนำออกนำผู้เดินทางไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกันกับพระพรหมได้ฉันนั้นความขวนขวายของวาเสถะมานพพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าวาเสถา เธอกล่าวว่าทางเหล่านั้นนำออกได้หรือเขาทูลตอบว่าท่านพระโคดมข้าพระองค์กล่าวว่านำออกได้พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าว่าเศรษฐาเธอกล่าวว่าทางเหล่านั้นนำออกได้หรือเขาทูลตอบว่าท่านพระโคดมข้าพระองค์กล่าว่านำออกได้พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าว่าเศรษฐา เธอกล่าวว่าทางเหล่านั้นนำออกได้หรือเขาทูลตอบว่าท่านพระโคโดมข้าพระองค์กล่าวว่านำออกได้พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าวาเสตทะบรรดาพราหมผู้ได้ไตรเพศมีพรามแม้สักคนหนึ่งไหมที่เคยเห็นพราหมณ์พอจะอ้างเป็นพยานได้ เขาทูลตอบว่าไม่มีเลยท่านพระโคโดมพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าว่าเศรษฐามีอาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ใรเพศแม้สักคนหนึ่งไหมที่เห็นพราม์พอจะอ้างเป็นพยานได้เขาทูลตอบว่าไม่มีเลยท่านพระโคโดมพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าว่าเศรษฐะมีปาจารย์ของอาจารย์ของพราหมณ ผู้ได้ไตรเพศนัตสักคนหนึ่งไหมที่เคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้เขาทูลตอบว่าไม่มีเลยท่านพระโคดมพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าว่าเสษฐะมีอาจารย์ของพรามณ์ผู้ได้ไตรเพศสักคนหนึ่งไหมที่เป็นอาจารย์สืบทอดกันมาเก็บชั่วคนซึ่งเคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้เขาทูลตอบว่าไม่มีเลยท่านพระโคดม พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าวาเสตถะพวกฤาษีเป็นบุรพาจารย์ของพรามณ์ผู้ได้ไตรเพศได้แก่ฤาษีอัตกะฤาษีวามะกะฤาษีวามเทวะฤาษีเวสสามิตรฤาษียมตักคีฤาษีอังคีรสะฤาษีพารัทวาชะฤาษีวาเสตถะฤาษีกัสสปะ และฤาษีพคุซึ่งเป็นผู้ผูกมนบอกมนให้พวกพร,ราหมผู้ได้ใรเพศในเวลานี้ขับตามกล่อมตามซึ่งเป็นบทมนเก่าที่ท่านขับไว้กล่อมไว้รวบรวมไว้กล่าวได้ถูกต้องตามที่ท่านกล่าวไว้บอกได้ถูกต้องตามที่ท่านบอกไว้แม่ฤาษีเหล่านั้นมีไหมที่กล่าวอย่างนี้ว่าพวกเรารู้ พวกเราเห็นพระพรหมนั้นว่าอยู่ที่ใดโดยที่ใดหรืออยู่พบใดเขาทูลตอบว่าไม่มีเลยท่านพระโคโดมพระผออู้มีพระภาคตรัสถามว่าว่าเศรษฐะที่กล่าวมานี้สรุปได้ว่าบรรดาพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศไม่มีเลยแม้สักคนเดียวที่เคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้ แม้อาจารย์ของพรามผู้ได้ไตรเพศก็ไม่มีเลยแม้สักคนเดียว <hi> ที่เคยเห็นพรหมพอจะอ้าง um. เป็นพยานได้แม้อาจารย์ของอาจารย์ของพรามผู้ได้ไตรเพศก็ไม่มีเลยแม้สักคนเดียวที่เคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้อาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศที่เป็นอาจารย์สืบทอดจันมาเจ็ดชั่วคน ก็ไม่มีเลยแม้สักคนเดียวที่เคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้พวกฤาษีผู้เป็นบุรพาจารย์ของพรามผู้ได้ไตรเพศได้แก่ฤาษีอัฏกะฤาษีวามกะฤาษีวามะเทวะฤาษีเวสามิตรฤาษียะมะตักคิฤาษีอังคิรสะฤาษีพารัทวาชะฤาษีวาเสตถะ ฤาษีกสัสป,ปะและฤาษีภคุซึ่งเป็นผู้ผูกมนบอกมนพวกพรามผู้ได้ไตรเพศในเวลานี้ขับตามกล่อมตามซึ่งบทมนเก่าที่ท่านขับไว้กล่อมไว้รวบรวมไว้กล่าวได้ถูกต้องตามที่ท่านกล่าวบอกได้ถูกต้องตามที่ท่านบอกไว้แมรฤาษีเหล่านั้นก็ไม่มีเลยที่จะกล่าวอย่างนี้ว่าพวกเรารู้ พวกเราเห็นพระพรหมนั้นว่าอยู่ที่ใดโดยที่ใดหรืออยู่พบใดพรามผู้ได้ไตรเพศเหล่านั้นกล่าวอย่างนี้ว่าพวกเราไม่รู้พวกเราไม่เห็นแต่พวกเราแสดงทางเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมว่าทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออก นำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าว่าเศรษฐาเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไรเมื่อเป็นเช่นนี้ภาสิทธิ์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศถือว่าเลื่อนลอยไม่ใช่หรือเขาทูลตอบว่าท่านพระโคโดมเมื่อเป็นเช่นนี้ภาสิทธิของพราหมผู้ได้ไตรเพศถือว่าเลื่อนลอยแน่นอนพระผู้มีพระภาคตรัสว่า ถูกละวาเศษะการที่พราหมณ์ผู้ได้ตรยเพศซึ่งไม่รู้ไม่เห็นพรงแต่กลับแสดงทางเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรงว่าทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออกนำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้มันไม่ใช่ฐานะที่เป็นไปได้วาเศษฐะ พาสิทธ์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศเหมือนคนตาบอดเข้าแถวเกาะหลังกันคนอยู่หัวแถวคนอยู่กลางแถวและคนอยู่ปลายแถวต่างก็มองไม่เห็นพาสิทธ์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศเหล่านั้นช่างหน้าขบขันตาำต้อยเหลวไหลไร้สาระพระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าว่าเศรษฐะเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไร พรามผู graffiti, stage, says, that, cocaine, ้ได้ไตรเพศมองดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ขึ้นลงเหมือนคนเหล่าอื่นแต่ก็ยังอ้อนวอนขึ้นชมประนมมือนอบน้อมเดินเวียนอยู่เขาทูลตอบว่าเป็นเช่นนั้นท่านพระโคดมพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศมองเห็นดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ขึ้นลงเหมือนคนเหล่าอื่นแต่ก็ยังอ้อนวอนชื่นชมประนมมือนอบน้อมเดินเวียนอยู่ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าว่าเศรษฐะเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไรพร,รามผู้ได้ไตรเพศมองเห็นดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ขึ้นลงเหมือนคนเหล่าอื่นแต่ก็ยังอ้อนวอนชื่นชมประนมมือนอบน้อมเดินเวียนอยู่พร,รามเหล่านั้นจะสามารถแสดงทางไปอยู่ร่วมกับดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ว่าทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรง เป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออกนำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ได้ระหรือเขาทูลตอบว่าหาไม่ได้ท่านพระโคโดมพระผู้มีพระภาคตรัสว่าว่าเศรษฐะที่กล่าวมานิสรุปได้ว่าพรามผู้ได้ไตรเพศมองเห็นดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ขึ้นลงเหมือนคนเหล่าอื่น แต่ก็ยังอ้อนวอนชื่นชมประนมมือนอบน้อมเดินเวียนอยู่พรามเหล่านั้นไม่สามารถแสดงทางไปอยู่ร่วมกับดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ได้ว่าทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออกนำผู้เดินพรามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ได้ว่าเศรษฐะ ที่กล่าวมานี้สรุปได้ว่าไม่มีพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศที่เคยเห็นพรงมพอจะอ้างเป็นพยานได้ไม่มีอาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศที่เคยเห็นพรงมพอจะอ้างเป็นพยานได้ไม่มีปาจารย์ของอาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศที่เห็นพรมพอจะอ้างเป็นพยานได้ไม่มีอาจารย์ของพราม ผู้ได้ไตรเพศที่เป็นอาจารย์สืบทอดกันมาเจ็บชั่วคนซึ่งเคยเห็นพรหงพอจะอ้างเป็นพยานได้พวกฤาษีพวกเป็นบุรพาจารย์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศได้แก่ฤาษีอัฏกะฤาษีวามกะฤาษีวามเทวะฤาษีเวสามิตรฤาษียมะตักคิฤาษีอังคีระสะฤาษีพารัทวาชะ ฤสีวาเสตทะฤสีกสปะฤสีพคุซึ่งเป็นผู้ผูกมนบอกมนแก่พวกพรามผู้ได้ไตรเพศในเวลานี้ขับตามกล่อมตามซึ่งบทมนเก่าที่ท่านขับไว้กลอมไว้รวบรวมไว้กล่าวได้ถูกต้องตามที่ท่านกล่าวไว้บอกได้ถูกต้องตามที่ท่านบอกไว้แม้ฤษีเหล่านั้นก็ไม่มีเลย ที่กล่าวอย่างนี้ว่าพวกเรารู้พวกเราเห็นพระพรหมนั้นว่าอยู่ที่ใดโดยที่ใดหรืออยู่พบใดพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศ์เหล่านั้นกล่าวอย่างนี้ว่าพวกเราไม่รู้พวกเราไม่เห็นแต่พวกเราแสดงทางเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมว่าทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออก นำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าวาเซตาเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไรเมื่อเป็นเช่นนี้ภาสิทธิ์ของพราหมผู้ได้ไตรเพศถือว่าเลื่อนลอยไม่ใช่หรือเขาทูลตอบว่าท่านพระโคดมเมื่อเป็นเช่นนี้ภาสิทธิ์ของพราหมผู้ได้ไตรเพศถือว่าเลื่อนลอยแน่นอน พระผู้มีพระภาคตรัสว่าถูกละวาเสตทะการที่พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศซึ่งไม่รู้ไม่เห็นพรหมแต่กลับแสดงทางเพื่อเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหมว่าทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออกนำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้นั้นไม่ใช่ฐานะที่เป็นไปได้ เปรียบด้วยชายหลงรักหญิงงามแห่งชนบทว่าเศรษฐะเปรียบเหมือนชายคนหนึ่งปรารบถึงหญิงสาวอย่างนี้ว่าเราปรารถนารักใคร่หญิงงามแห่งชนบทนี้คนจะถามเขาว่าพ่อคุณเธอรู้จักหญิงคนนั้นหรือว่าเป็นนางกษัตริย์นางปรามณีนางแพทย์หรือนางสูตรเมื่อถูกถามอย่างนี้เขาตอบว่าไม่รู้จักจะถูกถามต่อไปว่า เธอรู้จักหญิงคนนั้นหรือว่ามีชื่อตระกูลสูงต่ำสันทัดดำคล้ำหรือผิวเหลืองอยู่ในบ้านนิคมหรือเมืองโน้นเมื่อถูกถามอย่างนี้เขาจะตอบว่าไม่รู้จักจะถูกถามต่อไปว่าเธอปรารถนารักใครหญิงที่ไม่รู้จักทั้งไม่เคยเห็นอย่างนั้นหรือเมื่อถูกถามอย่างนี้เขาจะตอบว่าใช่ พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าวาเสตะเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไรเมื่อเป็นเช่นนี้คำพูดของชายผู้นั้นถือว่าเลื่อนลอยไม่ใช่หรือเขาทูลตอบว่าท่านพระโคโดมเมื่อเป็นเช่นนี้คำพูดของชายผู้นั้นถือว่าเลื่อนลอยแน่นอนพระผู้มีพระภาคตรัสว่าอย่างนั้นเหมือนกันวาเสตทะที่กล่าวมานี้สรุปได้ว่า ไม่มีพรามผู้ใดได้ไตรเพศที่เคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้ไม่มีอาจารย์ของพรามผู้ได้ไตรเพศที่เคยเห็นพรหมพอจะ,จะอ้างเป็นพยานได้ไม่มีปาอาจารของอาจารย์ของพรามผู้ได้ไตรเพศที่เคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้ไม่มีอาจารย์ของพรามผู้ได้ไตรเพศที่เป็นอาจารย์สืบทอดกันมาเจ็ดชั่วคนที่เคยเป็นปรพร <land> หม พอจะอ้างเป็นพยานได้พรามผู้ได้ไตรเพศเหล่านั้นกล่าวอย่างนี้ว่าพวกเราไม่รู้พวกเราไม่เห็นพวกเราแสดงทางเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมว่าทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออกนำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าวาเสฐะ เธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไรเมื่อเป็นเช่นนี้ภาสิทธิ์ของพราหมผู้ได้ไตรเพศถือว่าเลื่อนลอยไม่ใช่หรือเขาทูลตอบว่าท่านพระโคโดมเมื่อเป็นเช่นนี้ภาสิทธิ์ของพราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศถือว่าเลื่อนลอยแน่นอนพระผู้มีพระภาคตรัสว่าถูกละวาเสตทะการที่พราหมณ์ผู้ได้ไตรเพศซึ่งไม่รู้ไม่เห็นพรหมแต่กลับแสดงทาง เพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหมว่าทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออกนำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหมได้นั่นไม่ใช่ฐานะที่เป็นไปได้เปรียบด้วยคนสร้างบันไดว่าเศรษฐะ เปรียบเหมือนบุรุษทำบันไดที่เป็นหนทางใหญ่สีพแพร่งเพื่อขึ้นปรา,าสาทคนจะถามเขาว่าพ่อคุณเธอทำบันไดขึ้นปรา,าสาทเธอรู้จักปรา,าสาทนั้นหรือว่าตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกทิศใต้ทิศตะวันตกหรือทิศเหนือมีขนาดสูงต่ำหรือปานกลางเมื่อถูกถามอย่างนี้เขาจะตอบว่ายัางไม่รู้จักจะถูกถามต่อไปว่า เธอจะทําบันไดขึ้นปราสาทที่ไม่เคยรู้จักทั้งไม่เคยเห็นอย่างนั้นหรือเมื่อถูกถามอย่างนี้เขาจะตอบว่าใช่พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าว่าเสร็จค่ะเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไรเมื่อเป็นเช่นนี้คําพูดของชายผู้นั้นถือว่าเลื่อนลอยมิใช่หรือเขาทูลตอบว่าท่านพระโคโดมเมื่อเป็นเช่นนี้ คำพูดของชายผู้นั้นถือว่าเลื่อนลอยแน่นอนพระผู้มีพระภาคตรัสว่าอย่างนั้นเหมือนกันวาเสตถะที่กล่าวมานี้สรุปได้ว่าไม่มีพรามผู้ได้ไตรเพศที่เคยเห็นพรลงพอจะอ้างเป็นพยานได้ไม่มีอาจารย์ของพรามผู้ได้ไตรเพศที่เคยเห็นพรลงพอจะอ้างเป็นพยานได้ไม่มีปาจารของอาจารย์ของพรามผู้ได้ไตรเพศที่เคยเป็นพรลง พอจะอ้างเป็นพยานได้ไม่มีอาจารย์ของปรามผู้ได้ไตรเพศที่เป็นอาจารย์สืบทอดกันมาเจ็ดชั่วคนซึ่งเคยเห็นพรหมพอจะอ้างเป็นพยานได้พวกฤาษีผู้เป็นบุรพาจารย์ของปรามผู้ได้ไตรเพศได้แก่ฤาษีอัฐกะฤาษีวามกะฤาษีวามเทวะฤาษีเวสามิตรฤาษียมาตัคคีฤาษีอังคีรสา ฤาษีพารัตวาชะฤาษีวาเสตถะฤาษีกัสปะและฤาษีพคุกซึ่งเป็นผู้ผูกมนบอกมนที่พวกพราหมณผู้ได้ไตรเพศในเวลานี้ขับตามกล่อมตามซึ่งบทมนเก่าที่ท่านขับไว้กล่อมไว้รวบรวมไว้กล่าวได้ถูกต้องตามที่ท่านกล่าวไว้บอกได้ถูกต้องตามที่ท่านบอกไว้แม้ฤาษีเหล่านั้น ก็ไม่มีเลยที่กล่าวอย่างนี้ว่าพวกเรารู้พวกเราเห็นพรหมนั้นว่าอยู่ที่ใดโดยที่ใดหรืออยู่พบใดพรามผู้ได้ไตรเพศเหล่านั้นกล่าวอย่างนี้ว่าพวกเราไม่รู้พวกเราไม่เห็นแต่พวกเราแสดงทางเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมว่าทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไป เป็นทางนำออกนำผู้เดินตามไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้พระผู้มีพระภาคตรัสถามว่าว่าเศรษฐาเธอเข้าใจเรื่องนั้นว่าอย่างไรเมื่อเป็นเช่นนี้ภาษิตของพรา์ผู้ได้ไตรเพศถือว่าเลื่อนลอยไม่ใช่หรือเขาทูลตอบว่าท่านพระโคโดมเมื่อเป็นเช่นนี้ภาษิตของพรา์ผู้ได้ไตรเพศก็ถือว่าเลื่อนลอยแน่นอน พระผู้มีพระภาคตรัสว่าถูกละวาเสรษฐะการที่พรามผู้ได้ไตรเทศซึ่งไม่รู้ไม่เห็นพรหมแต่ตรับแสดงทางเพื่อความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพรหมว่าทางนี้เท่านั้นเป็นทางตรงเป็นทางเดินตรงไปเป็นทางนำออกนำผู้เดินทางไปสู่ความเป็นผู้อยู่ร่วมกับพระพรหมได้นั้นไม่ใช่ฐานะที่เป็นไปได้